โอเคครับผมสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยเลยนะครับผมนะอยู่กับผมในออสคลิปรีวิว channel นะครับจริงๆจริงๆไอ channel ตัดออกนะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวสคริปต์เลนครับนะครับผมแบบไก่ตันนะแบบ full นะครับถามว่าภาพแบบนี้ เลนไก่ตันแบบ full แบบ มันไม่มีแล้วครับผมใช้คู่กับไอ้นี้ครับโมคุโรนะครับ ก็เลยมันมีนะ เลนนี้ไม่ใช่แคกนะครับผมของแท้นะ โอเค นะครับผมนะแต่ผมจะให้การฟาร์มดูสักประมาณนาทีหนึ่งแล้วกัน ต้องเปิดหมัดเองนะครับผมนะเพราะว่าแบบเขาเรียกอะไรอ่ะ มันผมใช้หมัดข้ามอ่ะนั่นแหละแล้วมันก็เลยไม่หยิบหมัดให้นะครับจริงๆผมต้องใช้อิเล็กโตรนะครับ ครับผม เดี๋ยวรออีกแป๊บหนึ่งนะครับส่วนอันนี้ก็จะมีประมาณนี้นะผมเดี๋ยวมันจะบอกว่า quest ไหนที่เรายังไม่ได้รับนะผมส่วนอันนี้มันจะ auto เรนโกคูตอนเลเวล 1,500 นะครับผมนะก่อนไปโลก3มาเลย ส่วนตรงนี้นะครับผมแล้วก็มีตรงนี้ด้วย auto kill crack โอเค ส่วนตรงนี้เป็นเหมือนจะบอกว่าผลไรขายนะครับแต่เหมือนมันจะบอกไม่ตรงนะ ใช่ป่าวะ อ๋อเดี๋ยวมันจะบอกว่าเรามีผลอะไรในกล่องบ้าง นะครับผม ผมมีผล Dark Demon หรือเปล่าวะใช่ใช่ ส่วนตรงนี้จะเป็นซื้อผลจากระยะไกลนะครับผมนะ แต่ว่าตังไม่มีนะครับผม โอเค setting นะครับ setting ก็จะมีประมาณนี้ rejoin server hop นะครับ server hop list แบบเหมือนจอยตามเพื่อนนะครับ แล้วก็ join Discord แล้วก็เหมือนอันนี้แบบพอกดเข้าไปแล้วมันเหมือนจะลบ UI อะครับแต่การฟาร์มยังดำเนินการต่อนะ โอเคนะครับสำหรับวันนี้ก็มาแค่นี้แหละครับวันนี้ที่มารับชมขอบคุณครับ บ๊ายบาย